จากการไม่ได้เตรียม หรือเตรียมแล้วแต่ไม่พร้อม แม้การตายหากตายอย่างเตรียมพร้อมแล้ว จะอยู่หรือไปก็ไร้ซึ่งปัญหา เข้าลักษณะที่ว่าอยู่ก็ไม่ลำบาก จากก็ไม่ลำเข็ญ อยู่ก็สบาย ไปก็สะดวก มองข้างหน้ามีหวัง มองข้างหลังมีสุข ดังนี้ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสนะท่านเทศเรื่องเตรียมตัวก่อนตายไว้นะมีใจความน่าฟัง อาตมาภาพนะจะขออัญเชิญนำมาขยายความให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังสักเล็กน้อย ท่านกล่าวไว้ว่า เกิดเป็นคนแล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมเสียเหลี่ยมของความเป็นคน และเสนออุบายและวิธีการเตรียมตัวก่อนตายไว้สี่ประการดังนี้ หนึ่ง ทำบุญเป็นนิจ สอง คิดถึงความตาย สาม วิจัยสมบัติ สี่ จัดการเรื่องหนี้ ประการที่หนึ่ง คำว่าบุญ ก็คือทำบุญเป็นนิจนั่นแหละ บุญเป็นชื่อของความสุข ความดีเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การสั่งสมบุญเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข ชีวิตจะราบรื่นหรือล้มลุก ก็เพราะบุญที่ทำกรรมที่สร้าง ดังคำที่ท่านกล่าวว่า ยามบุญมา